อัดหนึ่งคาคำนับน้อมต่อพระครูครูกาลุนโอบเอือและเจือจุนอนุสาทุกสิ่งสรรยังบ่ทราบก็ได้สาบทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจงและแบ่งปันขยายอาบณ์ให้ชัดเจนจิตมาด้วยเมตตาแลวกะรุณาบ่เยียงเอ็นเมือนทันมาแก้งเกิน ให้ชลาหัดและแหลมคมขาจัดเขาโอบันเทาโมหาจิตมือที่งนงมกังขาหน้ารมก็สว่างประจางใจคุณส่วนมีควรนับ ถือว่าเลิศ้าเดนไตรควรลึกและตรึกในจิตตน้อมนิยมชมขอให้เป็นผู้มีสติมีปัญญาเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ